มาดูวิธีการอัปเกรดวิธีที่สองนะครับ คือการอัปเกรดผ่าน USB นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ไม่ใช้จานดาวเทียมนะครับ ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อดูช่องรายการทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้ที่เว็บไซต์ InfoSat นะครับ
จากนั้น เราก็มากดที่ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย จะเจอ HD e-168 นี่นะฮะ ให้กดรูปกล่อง เพื่อดาวน์โหลดไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้น เราก็มาแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ คลิกขวานะฮะ แตกไฟล์ แล้วเข้าไปดูนะครับ จากนั้นก็นำไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปใส่ใน USB นะฮะ USB ต้องไม่มี โฟลเดอร์นะครับ เรา จะไม่เอาซอฟต์แวร์ไปใส่ในโฟลเดอร์นะฮะ ให้อยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ
อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ใส่เอามาใส่ใน USB เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราเรามาดูวิธีการอัพกันนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง รอเครื่องบูตนะครับ เครื่องตัวนี้คือซอฟต์แวร์ตัวเก่านะครับ ที่ยังเป็นความถี่เก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นี่นะครับยังเป็นความถี่เก่านะครับ ความถี่ใหม่ต้อง สามเก้าสองศูนย์ นะครับ สามหมื่น แนวฮอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเกรดนะครับ ให้กดเมนูเข้ามาที่เครื่องมืออันนี้นะครับ แล้วมาที่ USB อัปเกรดนะครับ จะเห็นไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ เป็น e-168 นี่นะฮะ แล้วเราก็กดเริ่ม คุณแน่ใจหรือหรือว่าจะ burn flash นะครับ ให้กด Yes นะครับ นี่นะครับ จะเป็นซอฟต์แวร์ตัวใหม่แล้วนะครับ หลังจากอัปเกรดนะครับ ซอฟต์แวร์ที่ได้นะครับ เหมือนกับการ โอ ที เอ โดยดาวเทียมนะครับ หลังจากอัปเดตแล้ว ก็จะมีช่องรายการนะครับใน InfoSat ที วี นะครับ ที่มีการอัปเดตนะครับ หรือฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ที่มาใหม่เราก็จะอัปเดตผ่านซอฟต์แวร์นะครับ ลูกค้าสามารถติดตามและ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาอัปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สามกันนะครับ